ធ្វើស្រែឆ្នាំនេះយ៉ាប់ហើយណអៅមិនកើតប្រាក់ទិញជីរដាក់ស្រូវមិនដេញនងធ្វើយ៉ាងណា
ปุ๋ยเคมี Dj ชนะพล
ប្រាក់ចេន
ปุ๋ยเคมี Dj ชนะพล
ស្ដី
ดะเยี่ยงดะเป่าดะตะลงดะเสราดะมะลุมะเลวดะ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 บานสับกรุบបងប្អូនកសិករចង់បានជីរជាទៅប្រើទិញเลยบัตรสั่งเลย ជីរเคมี Dj ชนะพล ลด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 ราคาอย่างคลังมาเบาประใบรวยแปดสับลดเน่าลดเน่าลดเน่า ประปิลรวยแปดสับรับส่งดัลประเตียมันท่าตะบิดหรือชง่ายติดต่อน้องดีเจชนะพลบันเลยบาทเกษตรกรนาสนจัดโทโมศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สามฮัลโหลศูนย์ แปด ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก สามรับส่งดัลบอนนอกจากนี้ยังเมียนจีรยูเรียสูตรสี่หกศูนย์ศูนย์ทองเนื้อบาทลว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  มาเบาประบนรวยหกสิบบาทปะหนอเองดำมาลวมันเหลวเธอการเกษตรบานพัลเจียผลผลิตละออบานกำไรเจียก็ไม่พลิกเฮาดัลจีรเคมี Dj ชนะพลเมื่อถ้าสุดยอดขลังกีทานจอติ้งเลยนะฮะ
มันเกิดស្រូវអើយលោកតាយូរឆ្នាំហើយណាក៏ចៃប្រាក់លោកទៅលោកទុទិញថ្មធ្វើផ្លូវក្រិនដឺរទៅវត្តសាលា។